สวัสดีค่ะ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ วันนี้อยู่กับรถไททันแค็บนะคะ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นตัวยกสูงเลย โฉมหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะมาเลือกทำภายในกับร้าน CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ แบบครบชุดเลยแบบนี้ก็จะมีคู่หน้า มีเบาะแคป มีปูพื้นนะคะ ปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี ด้วย ตัวนี้เป็นงานลาย วี พี ทั้งคันค่ะ ยืนหลักจะเป็นสีดำ แล้วก็เพิ่มขีดสีแดงเข้ามานะคะ ขีดสีแดงตัวนี้ แล้วก็มีลายเป็นลาย วี พี ด้วยนะคะ ลาย วี พี ตัวนี้จะเป็นดำด้ายแดงค่ะ เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความสปอร์ตนะคะ อย่างคู่หน้านี้เราสวมไปเลยนะคะ สวมคลุมเบาะเดิม อันนี้เป็นทรงของไททันโดยเฉพาะนะคะลูกค้า นี่ตัวนั่งตัวพิง มันก็จะเป็นตรงตามทรงเบาะของมันเลย สวมแบบไม่เสียของเดิมนะคะ งานเข้ารูปเนียนๆเลยของ CARBRIGHT PRODUCTS นะคะ สังเกตงานของ CARBRIGHT ก็จะมีโลโก้ของ CARBRIGHT PRODUCTS นี่แบบนี้นะคะ มีโลโก้ให้ทุกคันเลย ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าใส่ของได้ด้วยนะคะ ส่วนปูพื้นก็จะเป็นงานเกรด เอ ตัวหนา สิบสาม มิลเต็มนะคะ หนานูนแน่นแบบนี้ หนังสัมผัสนี่เป็นเกรดที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์โดยเฉพาะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเสริมใยดักฝุ่นด้านบนด้วย ใยดักฝุ่นที่เป็นเกลียวๆแบบนี้นะคะ วันนี้มันภาพอาจจะมืดสักหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้หกโมงกว่าแล้วมันก็จะมืดๆหน่อย แต่ว่างานจริงคือสว่างวันนี้แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเบาะแคปนะคะ ขึ้นรูป เป็นฟองน้ำที่ฉีดจากโรงงานเบาะรถยนต์ เป็นลิขสิทธิ์ของ CARBRIGHT ของเราเองเลย ตัวพิงนะคะ ถอดพิงเดิมไปก่อน เสริมพิงใหม่ที่มีลักษณะเอียงนะคะ เพื่อให้นั่งสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนั่งที่ยื่นออกมาประมาณนี้ แล้วก็ทรงที่เป็นแหงนขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อรับใต้น่องทำให้นั่งสบายยิ่งขึ้น แล้วก็หมดกังวลเบรกแล้วหลุดแล้วลื่นแล้วไหลนะคะ เพราะตัวนี้แข็งแรงมาก แล้วก็นั่งไม่ยุบใช้ได้เป็น สิบ ปีเลย เป็นเบาะแคปที่ตอบโจทย์มากที่สุด ลูกค้าหลายๆคนนะคะ ดูเป็นลูกค้าเก่าแล้วก็ใช้กันไปเนี่ย ก็มีมาคอมเมนต์กันหลายๆคนเลยว่าใช้ทนมากนั่งสบายมากนะคะ ลูกค้าใหม่ๆก็สามารถไปดูย้อนหลังได้เลย แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดหยิบเครื่องมือได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าทำแบบไหนนะคะ ตัวพิงดันตัวพิงไปก่อน แล้วก็ล้วงเข้าไปนะคะ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นบานพับนะคะ สามารถเปิดเอาแม่แรงเอาเครื่องมืออะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เวลาปิดก็ดันลงตรงๆแบบนี้เท่านั้นนะคะ ง่ายมากๆเลย งานจะเป็นงานสำเร็จรูปนะคะ สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าจะติดตั้งไม่ได้ เพราะติดตั้งง่ายมาก ตัวนี้มีคลิปขั้นตอนให้ดูด้วยนะคะ สำหรับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ หรือว่า ไลน์ แอดคาร์ เก้าสิบเก้า ก็ได้ มีครบทุกอย่างเลยมาที่เดียวจบนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ